วันนี้เอามีดสวยๆ ที่สุดของมีดทำครัวญี่ปุ่นนะครับ วันนี้มารีวิวให้ชมในร้านบ้างนะฮะร้านตัดผมนะฮะ มีดเล่มนี้ผมไม่ทราบชื่อช่างนะครับต้องแจ้งไว้ก่อนเพราะว่าช่างตีมีดอยู่ญี่ปุ่นเยอะมากนะครับไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นช่างไหนบ้างกันนะครับ ก็ไม่ทราบชื่อช่างนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปสืบค้นถ้าสืบค้นไม่เจอก็ค่อยว่ากันไปนะฮะ นี่ครับมาแล้ว นี่ขัดผิวแค่วันแรกวันเดียวนะฮะ ให้ชมกันเลย นะครับ เป็นมีดฮอนยากินะครับยานาจิบะฮอนยากิ ให้ชมเลยนะครับ ดูความงามของมีดฮอนยากิ ชมเส้นฮาร์มอนนะฮะ ต่อที่ช่างไว้ตรงนี้นะครับเนี่ยฮะ ผมเองก็อ่านไม่ออกเพราะช่างเยอะมากต้องต้องเรียนแจ้งว่าผมเองก็จะจำเท่าที่จำได้นะฮะจำมาจากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับที่เขาลงไว้แล้วก็ดูจาก Google บ้างอะไรบ้างนะฮะ ดูเส้นฮาร์มอนนะครับสวยงามมาก นะฮะนี่คมเดิมๆนะฮะ คือคือผ่านการใช้งานมาแล้วแหละแต่คือคมผมยังไม่ได้รับเพิ่มนะฮะ ผมแค่ลูบ ลูบอ่าสะบัดหนังนะฮะ ลูบสะบัดหนังแผ่นนี้ไว้เฉยๆนะครับคมกริบเลย รูปทรงสวยงามนะฮะเรียวสอบขึ้นไปสวยมาก ด้ามไม้คอแปดเหลี่ยมนะครับคอเขาทรงแปดเหลี่ยม นะฮะ ดูนะครับ คอเขาทรงแปดเหลี่ยมตั้งนี้มีนิดเดียวตรงนี้คอเขาร้าวนิดนึงแต่ไม่มีปัญหาในการใช้งานนะครับ ตอนแรกตั้งใจว่าจะส่งไปทำด้ามทำฝักไม้ปุ่มสวยๆนะฮะให้น้องปิงทำด้ามให้ให้น้องบิ๊กทำฝักให้แต่คิดไปคิดมาขายสภาพแบบนี้ก่อนนะครับสภาพด้ามเดิม นะครับคลาสสิกคลาสสิกจากญี่ปุ่นก่อนนะครับ นะฮะ ด้ามทรงแปดเหลี่ยมนะครับคอเขา ดูตรงคอนะฮะ อันนี้รอยนิ้วมือผม นะฮะดูเส้นฮาร์มอนนะครับ เตะตาตึ้งเลยนะฮะ สวยงามนะครับ ตรงนี้เป็นรอยที่เขาพอกโคลนแล้วก็ชุบ นะครับรอยชุบพอกโคลน สันมีนานะฮะ ยาวเท่าไหร่เอ่ย ยาวยี่สิบ เจ็ดจุดเก้านะครับสันมีดยาว ยี่สิบเจ็ดจุดเก้า ส่วนสันนะฮะ คมมีดยาว ยี่สิบหกจุดห้า เกือบ ยี่สิบหกจุดหก นะครับ ส่วนคมสันมีดหนาหนาประมาณห้ามิลนะครับเล่มนี้ อ่าครับ สันมีดหนา สี่จุดห้า มิลเกือบห้ามิลนะฮะ ชมเองนะครับความสวยของมีดฮอนยากินะครับเหล็กชิ้นเดียว มีดที่เอามาทำฮอนยากิส่วนมากจะยืนพื้นอยู่ที่เหล็ก white steel แล้วก็ไป blue steel แล้วก็ที่เห็นมีอีกก็พวก silver นะฮะ silver สาม เส้นฮามอนสวยๆนะครับ เอามาให้ชมกันก่อนนะฮะ เดี๋ยวรอแดดอ่อนๆจะถ่ายรูปให้ชมกันนะฮะ การันตีความงาม นะเส้นฮามอนนี่ โดนแสงไฟนะครับ เอาไว้ใช้งานหรือว่าโชว์ในร้านก็ได้นะฮะ สวยจริง ดูเส้นฮามอน โดนแสงไฟนี่ขาวสวยมากเลยนะฮะ ผ่านการใช้งานมานะครับมีดเล่มนี้ไม่ใช่เป็นมีดใหม่ หรือว่าเป็นมีดของใหม่เก่าเก็บนะครับแต่สภาพยังกริบๆอยู่เลย